สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมังกรในเดือนตุลาคม 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เราฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนตุลาคมเดือนที่ 10 ของปีฉลูนี้หรือปี 2564 นั่นเอง อีก 2 เดือนก็จะหมดปีแล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ การโคจรยกย้ายราศีนะครับ ภาพรวมของเดือนตุลาคมนี้มีทั้งหมด 6 ดวงครับมากมากเลย แล้วก็มีดาวศุกร์นั้นย้ายราศี2รอบเนื่องจากดาวศุกร์นั้นโคจรไวนั่นเอง เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดนะครับของตัวคุณก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ขณะนี้เป็นเกษตรในราศีมังกรทับราศีเกิดเนาะได้ตำแหน่งเกษตรหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นนะครับของวาสนาของตัวคุณ ซึ่งก็บอกไปแล้วหลายคลิปนะครับว่า แต่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าการที่จะได้ดาวประจำตัวเข้มแข็งแบบนี้ มันหาได้ยากมาก ในชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ยส่วนมากจะได้แค่2ครั้งครับสำหรับคนที่อายุปกติหรือยืนแต่ถ้าใครอายุ สั้นเนี่ยจะได้แค่ครั้งเดียวนะครับรอบเดียวเห็นไหมมันสำคัญมากสำหรับคนราศีมังกรมากๆเลยทีนี้ ใครที่มีดาวหมายว่าคนที่เกิดในราศี มังกร ดาวอาทิตย์จะกุมใช่ไหมครับอยู่ในราศีมังกรอยู่แล้วหมายความว่า มันจะมีดาวชุมนุมกันอาทิตย์ อังคารขอโทษครับอาทิตย์เสาร์แล้วก็พฤหัสบดีเนาะดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีมังกรจะได้คู่มิตร คืออาทิตย์ อยู่ในดวงชะตาดาวพฤหัสบดีถอยหลังมาเจอนะครับก็จะได้คู่มิตรใหญ่ แต่มันก็มีอีกคู่หนึ่งก็คืออาทิตย์กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ร้อนอกร้อนใจนะครับเขาเรียกว่าวิ่งเต้นเป็นคู่ธาตุไฟครับ มันทำให้เกิดความ วิ่งคือต้องเคลื่อนที่ถ้าไม่เคลื่อนที่จะเหนื่อยจะมีลักษณะของความกดดันเครียดเยอะนะครับแต่ถ้าเดินทางเนี่ยก็จะเป็นตัวแก้ลักษณะนี้ครับ ทีนี้ จะได้มิตรใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์แต่ยังหวังไม่ได้นะในตอนนี้เพราะว่าดาวผู้ใหญ่คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยถอยหลังมาตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน 64 นับไปประมาณ 1 เดือนกับ 1 สัปดาห์คือวันที่ 8 พฤศจิกายน 64 ถึงจะเดินหน้านะครับในราศีกุมดังนั้นเนี่ย ก่อนที่จะเดินหน้าในราศีกุมจะต้องเดินหน้าในราศีมังกรก่อนแต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆน่าจะประมาณ 1 สัปดาห์นะครับอันนี้คือไม่ชัวร์นะแต่ว่า ประมาณนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าจะได้มิตรตอนนั้นแหละครับจะได้ผู้ใหญ่นะครับช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์เพราะว่าดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวคู่ขัดแย้งนะครับ และดาว อาทิตย์กับ เสาร์เนี่ยมันก็เป็นคู่ธาตุไฟด้วยดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องมีความร้อนรนอึดอัด อะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีข้อดีสำหรับคนที่เกิดในราศีมังกรแต่ใครที่เกิดในลัคนามังกรเนี่ย ต้องไปดูด้วยว่าเกิดในราศีมังกรคือเป็นคนมังกรเพียวไหมถ้าเป็นคนมังกรเพียวจะได้ผลประโยชน์แต่ถ้าไม่ใช่ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมังกรเนี่ยแปลว่าไม่ แปลว่าคุณจะไม่ได้ตรงนี้นะครับจะไม่ได้ผู้ช่วยอุปถัมภ์คือไม่ดี แต่ก็ไม่ได้ร้ายเพิ่มเข้ามาอีกอย่างเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์มันเป็นคู่ธาตุไฟใช่ไหมครับมันมีความเหนื่อยยากร้อนรนแต่ใครที่เป็นลัคนาแต่ว่าไม่มี ตรงจุดนี้ คือบางคนถามบอกว่าอ้าว มันเป็นคลิปราศีไม่ใช่เหรอทำไมพูดถึงลัคนาอันนี้ตามจริงเนี่ยมันเป็นคลิปที่สามารถฟังได้ทั้งราศีและลัคนานะครับแต่ว่าผมพูดแค่ราศีเพราะว่าเนื้อที่ในการเขียนนะมันไม่พอเพราะถ้าเขียนแต่ลัคนาคนราศีจะไม่อ่านก็เลยกลายเป็นไม่ได้ฟังก็เลยเขียนว่าราศีเฉยๆนะครับตามจริงอ่ะมันได้ทั้งสองนั่นแหละนะครับ ทีนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่แบบว่าเกิดการขัดแย้งกันก่อนเพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวสุดขั้วคนนึงเป็นคู่พระคู่โจรนะครับอันนึงเป็นพระอันนึงเป็นโจรมันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้คือความคิดมันไปคนละแนวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเนี่ยคือหมายถึงเหตุการณ์ร่วมกันเกิดขึ้นปะทะกันเผชิญหน้ากันมันคือไม้บรรทัดอันเดียวกันแต่ คนนึงเชื่อถือแบบเซนติเมตรอีกคนนึงเชื่อถือแบบเป็นนิ้วถูกไหมครับ มันก็เลยไปคนละด้านไงสังเกตดูดีๆนะครับไปดูไม้บรรทัดดีๆถ้าใครเก็ตไม่ออกเนี่ยให้ไปดูไม้บรรทัดเลยว่ามันจะไปคนละด้านกัน เพราะว่าเวลาคนใช้เนี่ยจะต้องหันถูกไหมครับจะต้องพลิกไม้บรรทัดไปอีกคนละฝั่งกันนั่นแหละดังนั้นเนี่ยวิธีการใช้มันจึงบอกว่ามันไปคนละด้านมันหมายความว่าความคิดเห็นที่แตกต่างที่แตกแยกและก็ ส่วนทางอะไรแบบนี้ครับดังนั้นเนี่ยเหมือนพระกระโจนนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่ามันจะเกิดเรื่องขัดแย้งเหนื่อยยากลำบากมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นก่อนแต่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ แล้วก็ความมั่นคงขึ้นในระยะยาวเพราะอะไร ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวทับราศีเกิดและลัคนากำเนิดยังไงก็ได้ผลที่ดีมากๆหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นอย่างที่พูดไปเมื่อต้น คลิปที่เปิดมาเลยนั่นแหละนะครับที่ได้ตำแหน่งเกษตรนั่นเอง ถามว่ามันนานแค่ไหน2ปีครึ่งจากวันที่5ธันวาคม63ปีที่แล้วนะครับ ก็นับไปมกราก็ได้เพราะว่ามันประมาณ1เดือนเนาะ ก็นับไปวันที่1มกราเลยก็ได้ครับ64แล้วนับไป2ปีครึ่งเนาะก็นั่นแหละ มีเกณฑ์ในจุดนั้นที่คุณจะสร้างตัวเองเป็นรากเป็นฐานเป็นปึกเป็นแผ่นได้นั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแต่อย่าลืมนะครับว่า มันก็แลกมาด้วยความเหนื่อยหนักแบกภาระเหมือนกันแต่ โชคลาภเราอยู่ตรงนั้นเราก็อย่าเกี่ยงงอนนะครับทีนี้เรามาดูการโคจรยกย้ายราศีในเดือนตุลาคม64นี้บ้างนะครับดวงแรกที่จะย้ายราศีก็คือดาวศุกร์เพราะว่าย้ายราศี2รอบนั่นเอง ครั้งแรกดวงแรกวันที่3ตุลาคม64เข้าสู่ราศีพิจิก เรือนคู่ตรงข้ามก็เป็นประหมายถึงไม่มั่นคงเพราะว่าเอาตัวเอง ไปผูกติดกับคู่นะครับไปผูกติดกับเพศตรงข้ามกับคนตรงข้ามจึงหมายถึงว่าไม่เป็นตัวของตัวเองดังนั้นเนี่ยดาวศุกร์หมายถึงการเงินและความรักของคนทั้ง12ราศีรวมทั้งคนราศีมังกรด้วยหมายความว่าการเงินนะไหลเวียนทรัพย์ดีเงิน คือบางคน เงินน่ะไหลเวียนดีแต่มีค่าใช้จ่ายเยอะหมายความว่า ประยังหมายถึงคนอื่นด้วยก็หมายความว่ามาหาเราแล้วก็แวะออกไปหาคนอื่นต่อมันแปลว่าเก็บเงินไม่อยู่ครับดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ควบคุม control ไม่ได้นั่นเองก็วิธีการแก้ง่ายๆจัดสรรเรื่องของการเงิน ทำรายรับรายจ่ายจบนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรแต่บางคนเนี่ยเงินฝืดเคืองเพราะประแปลว่ามามาหายหายก็แปลว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่า ปกติเนี่ยเคยมีลูกค้าตลอดเลย แต่เดี๋ยวนี้มามาหายหายพูดเหมือนตัวเองเลย คือตัวผมเองเนี่ยก็เป็นตั้งแต่โควิดรอบ3คือรอบ1รอบ2นี้ไม่ค่อยมีผลนะครับแต่พอรอบ3เนี่ย จริงๆคือแบบ ลูกค้าหายไปเยอะครับเพราะว่าอาจจะเพราะว่าไม่มีตังค์หรือแบบ มันมีการควบคุมมันนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเกิดเรื่องอะไรคือหมายถึงว่าการงานก็ไม่มีเรื่องที่ให้เกิดขึ้นในการ ทำอะไรแบบนี้ก็เลยไม่ได้มาปรึกษากันอะไรประมาณนี้มั้งนะครับก็ประมาณนั้นแหละทีนี้มันก็เลยหมายความว่า มามาหายหายนั่นเองเนาะไม่ต่อเนื่องนะครับมันแปลว่าไม่ต่อเนื่องทีนี้เรื่องของความรักบ้างความรักเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีการพลัดพรากชั่วคราว คือ3ตุลาคมถึง31ตุลาคม พอวันที่1ก็จะปกติแล้วครับหมายความว่าทนไม่ถึงเดือนนะครับทนเอาเพราะว่าอาจจะมีการแบบตอนนี้มีโรคระบาดใช่ไหมครับก็จะมีการกักตัวใดๆเกิดขึ้น ตัวเรากับคู่ครองของเราอาจจะมีการพลัดพรากกันชั่วคราวตรงจุดนี้หรือบางทีเขาเปิดเมืองแล้วแต่วันที่1ใช่ไหมครับอาจจะมีการแบบใครฉีดวัคซีนครบ2เข็มสามารถ นำเอกสารหรือหมอพร้อมเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเดินทางข้ามจังหวัดได้กลายเป็นว่าไปเยี่ยมบ้านเกิดไปเยี่ยมพ่อแม่อันนู้นนี่นั่นใดๆนะครับก็กลายเป็นว่าก็ผัดพรากกันชั่วคราวลักษณะนี้ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นลักษณะอื่นก็ได้อันนี้คือยกตัวอย่างประมาณนี้นั่นเองเนาะ เรื่องของดาวศุกร์เป็นประเรื่องของความรักนั่นเองก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้อยู่ตัวติดกันสำหรับคนที่ อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับต่อไป ดาวอาทิตย์ย้ายราศีดวงที่2วันที่18ตุลาคม64เข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งนิจเล็งมฤตยู ดาวอาทิตย์เนี่ยกำลังโคจรเข้าสู่จุดอับที่สุดในรอบ 1 ปี ตามจริงมันจะแบ่งเอาเป็น 2 ช่วงนะ 1 ถึง 17 ตุลาคมเนี่ยจะได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนิดในราศีกัน หมายถึงหาเช้ากินค่ำเหนื่อยยากในการทำมาหากินแต่มีชาญฉลาดในการเอาตัวรอด แต่พอเข้าสู่ราศีตุลเนี่ยแย่ลง เพราะว่าเป็นนิดหมายถึงดาวอาทิตย์เนี่ยอ่อนกำลัง ในราศีตุลคือการผลัดเปลี่ยนฤดูเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ยังไม่หนาวแต่หมายถึงว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ มันหมายถึงการปลดเกษียณทางราชการด้วยแต่ใครที่ไม่ได้รับราชการก็แล้วไป ดาวอาทิตย์เป็นประยังเป็นนิดยังหมายถึงว่าเพศภัยได้ด้วยนะครับการลิดรอนสิทธิ การที่จะต้องมีการปล่อยวางเรื่องของ ตัวตนเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวอีโก้หมายถึงยึดถือในตัวตนเองเนี่ยแต่มันเกิดเรื่องแต่พอดาวอาทิตย์เป็นนิดเนี่ยเราต้องทำให้สอดคล้องก็หมายถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนเพราะดาวพฤหัสบดีมากลุ่มตัวเนี่ยเป็นโกมุตเกณฑ์ก็จริงนะแต่ ไม่ได้มาดีเพราะว่าทั้งถอยหลังทั้งเป็นนิดหมายความว่าเสื่อมสองต่อเลยหมายความว่า ผู้ใหญ่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวผู้ใหญ่พอมาอยู่ในเรือนตัวเองอ่ะแปลว่าผู้ใหญ่จับตาเพ่งเล็งผู้ใหญ่อ่ะไม่กินเส้น เขาเป็นคู่ขัดแย้งไงเพราะดาวพฤหัสบดีเจอกับดาวเสาร์ดาวประจำตัวคู่ขัดแย้งแปลว่าเราจะมีปัญหากับผู้ใหญ่กับผู้อุปถัมภ์ดังนั้นเนี่ยจึงมองแรงผู้ใหญ่มองแรงครับ ดังนั้นอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นตัวแก้ที่ดีที่สุดเพราะดาวที่เป็นนิดมันจะสอดคล้องกันหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคือบางทีผมอาจจะไม่ได้ไล่เรียงเนาะมันก็เลยแบบว่าเห็นความลำดับความอะไรเนี่ยยากเพราะว่า จำกัดด้วยเวลานะครับจำกัดด้วยคำถามบางทีคำถามไม่มีใครถามเนี่ยผมก็นึกมันคำถามไม่ออกเพราะว่าบางทีเราก็ต้องเล่าไปเรื่อยๆถูกไหมครับอะไรประมาณนี้เนาะต่อไป ดาวดวงที่3คือดาวอังคาร เข้าสู่ราศีตุลวันที่21ตุลาคม64เนี่ย ได้ตำแหน่งประลืมบอกไปว่าดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นกำเนิดด้วยหมายความว่าอย่าทำอะไรเริ่มต้นเพราะเล็งดาวมฤตยูหมายถึงการพลิกผันพอเริ่มต้นเมื่อไหร่นะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปหมดกลายเป็นว่าสิ่งที่วางแผนไว้ไม่เป็นอย่างที่คาดวาง คิดไว้คาดหวังไว้ฝันไว้พังทลายหมดครับมันหมายถึงการพลิกผันนั่นเองดังนั้นเนี่ยไม่ควรทำในเดือนนี้อยากทำทำเดือนหน้าแต่ต้องรอกลางเดือนเพราะดาวอาทิตย์จะย้ายทุกกลางเดือนนะครับไม่ใช่ต้นเดือนดังนั้นเนี่ยรอกลางเดือนหน้าถึงจะสามารถทำได้ครับส่วนอะไรที่มันใหม่ๆที่ก็จะมีการ เดี๋ยวดาวพุธเข้ามาเดี๋ยวจะเล่าอีกที ดาวอังคารเป็นประเข้ามากลุ่มกันเนี่ยได้คู่อาทิตย์อังคารคู่แตกหัก ระวังทำหมายถึงการจดทะเบียน เซ็นสัญญาร่วมหุ้นเนี่ยนี่แหละจะแตกกันภายหลังแรกๆก็ดีครับแต่หลังแตกคอกันแน่นอนเพราะดาวอาทิตย์ เนี่ยเจอกับดาวอังคารเป็นคู่อุบัติเหตุร้ายแรงอันดับหนึ่งของทางโหราศาสตร์หมายถึงการปะทะนะครับแล้วก็การแตกแยกด้วยรวมถึงเล็งมฤตยู ไม่คาดฝันครับแปลว่า ญาติกันนี่แหละพี่น้องกันนี่แหละ สุดท้ายเป็นไงแตกคอกันอยู่ดีเพราะแรกๆบอกแล้วว่าดีหมดแต่พอหลังๆไปนี่คือจบนะครับม้วนเดียวจบเลยดังนั้นเนี่ยไม่ควรทำครับถ้าคุณไม่อยากเดือดร้อนปีเดือนนี้เดือนตุลาคมดาวเสื่อม5ดวงนะครับไม่ธรรมดา ทั้งดาวพฤหัสบดีถอยหลังเป็นนิดคืออ่อนกำลัง ดาวเสาร์ดาวประจำตัวถอยหลังด้วยนะครับหมายถึงยืดเยื้อยาวนาน ดาวศุกร์เป็นประความรักความสมหวังไม่สมหวัง การเงินเนี่ยมีปัญหา ดาวอาทิตย์เป็นนิด ชื่อเสียงกิตยศเนี่ยก็โดน drop ไปละ ดาวอังคารเป็นประ การกระทำไม่จริงไม่จังไม่แน่ไม่นอน ก็กลายเป็นว่าไม่สำเร็จ ล้มเหลววนไปเห็นไหมครับ วิธีการแก้ง่ายที่สุดในเดือนนี้ ก็คือนิ่งๆ slow life หรือเป็นลักษณะของเป็นสลัดได้เลยครับ เพราะว่า อาจารย์ผมจะสอนเสมอว่าถ้าเผื่อดวงดาวร้ายแบบนี้ อย่าทำอะไร เพราะไม่งั้นคือเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่เสียดีกว่าขาดทุนนะครับจำไว้ไม่ได้ไม่เสียดีกว่าขาดทุน ไม่ต้องโลภถ้าโลภมันจะขาดทุนเอานะครับ อะไรประมาณนี้อย่าเริ่มต้นอันนี้ครับต่อไปดาวพุธย้ายราศีเข้ามาดวงสุดท้ายมากลุ่มกันในชุมนุมกันในราศีตุลเล็งดาวมฤตยูในภพการงานนะครับของคนราศีมังกรเนี่ย คือเรื่องงานจะวุ่นวายมากเลยแล้วเล็งมฤตยูแปลว่าพลิกผันแปลว่าอย่าคาดหวัง ทำอะไรให้สุดฝีมือก็ทำไปนะครับแล้วจะเกิดการปะทะ ทุกอย่างด้วยนะครับ นอกจากดาวอาทิตย์อังคารแล้วยังมีพุธอังคารอีกหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งหมายถึงการเป็นปากเป็นเสียงกัน การวิวาทกันนำไปสู่การเป็นคดีความเพราะพุธอยู่ในเรือน ศุกร์ศุกร์อยู่ในเรือนอังคาร ดาว ศุกร์เล็งดาวราหูนะครับแปลว่าคดีความได้ด้วยนะครับสูงสุดเป็นคดีความแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนนะครับมันเป็นทางอ้อมก็ระมัดระวังให้ดีเพราะว่าการเถียงกันแล้วมันไม่ยอมกันไงต่างคนต่างไม่ยอมกันก็ฟ้องสินะครับเป็นลักษณะนี้และดาวพุธเนี่ยโคจรเล็งมฤตยูเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเอกสารสัญญามันจะผิดพลาดมันจะตกหล่นมันจะสูญหายมันจะเพี้ยน คำพูดคำจาใครมาพูดอะไรหารสองเอาไว้อย่าเพิ่งเชื่อฟังหูไว้หูเพราะคุณจะถูกหลอกเพราะดาวมฤตยูเล็งเนี่ยมันหมายความว่าพลิกผันไม่แน่นอนคำพูดเนี่ยบางทีเนี่ยสื่อสารถูกต้อง แต่คนรับสารผิดบางทีผิดตั้งแต่คนเริ่มต้นสารเลยก็คือการพูดโกหกนั่นเองมันก็คือทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เฟล ล้มเหลวนะครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยผมจึงบอกว่ามันมารุมมาตุ้มกันมากมายในเดือนนี้ไม่ควรทำอะไรควรอยู่นิ่งๆเข้าไว้ดีที่สุดครับslow life เอาไว้เลย ทีนี้ ดาวเกตโชคดีที่ดาวเกตย้ายมาวันที่30ตุลาคม64ในราศีเมถุนเป็นดาววิญญาณธาตุหมายถึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็น เทพเทวาสิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็ดาวเขาเรียกว่าเทพประจำตัวด้วยพยายามทำบุญสุนทานให้มากจะได้เพิ่มบุญพุ่นกุศลอย่าลืมว่าทำบุญให้ถูกทางด้วยทำบุญอย่าเอาหน้าทำบุญเอาหน้าก็ได้แต่หน้าอาจารย์ผมจะบอกไว้นะครับ แต่ไม่ได้บุญนะถ้าทำเอาหน้าไม่ได้บุญได้แต่หน้า ก็คือทำเอาหน้ามันก็ได้หน้าไงถูกไหมครับแต่ถ้าเผื่อทำบุญก็ได้บุญพูดง่ายๆก็เหมือนทำดีดีทำชั่วได้ชั่วแหละนะครับทำดีแล้วจะได้ชั่วหรือทำชั่วแล้วจะได้ดีมันไม่ใช่กฎ นี้เป็นกฎแห่งจักรวาลไม่มีทางลบล้างมันได้ก็เหมือนกับทำบุญเอาหน้าก็ได้หน้านั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับ ทำยังไงล่ะทำด้วยจิตกุศลทำเท่าที่มีทำเท่าที่ได้5 บาท 10 บาททำไปเลยครับเพราะว่า บุญมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเงินแต่มันอยู่ที่จิตของเราที่มีกุศลที่อยากให้มากแค่ไหนและช่วยเหลือคนได้มากแค่ไหนต่างหากนั่นคือบุญนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทำให้ถูกทางด้วยนะครับหลายคนเนี่ยโฟกัสผิดผมจึงพูดนั่นเองนะครับ ต่อไปดาวศุกร์นะครับดวงสุดท้ายย้ายแล้ววันที่31ตุลาคม64อยู่ในเดือนตุลาคมแค่วันเดียวยกยอดไปเดือนหน้าแต่จะบอกนิดนึงว่า ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมาจากหมายถึงการไหลเวียนทรัพย์ดีแต่จ่ายค่าใช้จ่ายใน control ไม่ได้นั่นเองก็ระมัดระวังให้ดียังไงก็ไปฟังคำพยากรณ์ต่อในเดือนหน้าได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ